จระเข้ยักษ์หัน อร่อยเฉยเย็ดเข้ ไม่เสือมาแล้ว ไม่ไม่ไม่เสือมาแล้ว สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมทุกคนวันนี้ครับเราอยู่ในช่วงเสือกิน แปลกป่าวะ วันนี้ครับมาทำตามคำเรียกร้องครับผมและตอนนี้นะครับเขาบอกว่าหมูแพงเราก็เลยเปลี่ยนมากินเมนูเนื้ออย่างอื่นครับทุกคนวันนี้นะครับพี่เสือจะพาไปดูนะครับว่าวันนี้เราจะมากินเมนูอะไรครับผมทุกคนไปเราไปดูกันเลยดีกว่ามาทุกคน จระเข้ผมเพิ่งสู้กับมันเมื่อกี้ในแม่น้ำอ่ะโอ้โหมองตามันมันท้องปุ๊บผมฆ่าทิ้งเลย <laughs> หยอกหยอกตัวนี้หนักประมาณยี่สิบโล <laughs> โคตรหนักอะดูดิโอ้ my god ไปเดี๋ยวเรานะครับจะไปทำการฉีดน้ำหมักเข้าเส้นเลือดมันแล้วก็จะไป หันเอ้ย อ่า นะเป็นไงครับผมทุกคนเมื่อกี้จระเข้ตัวโคตรใหญ่ครับผมน้ำหนักมันยี่สิบกิโลกรัมครับเออวันนี้ผมจะทำเลี้ยงไม่ได้เลยผมจะกินคนเดียวยี่สิบโลเลย <laughs> โอเคครับวันนี้ครับเราจะทำเมนูจระเข้หันครับผมทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเรานะครับไปสร้างเตาเก็บฟืนทุกอย่างนะครับวันนี้เราจะทำแบบบ้านๆนะครับผมทุกคนและเป็นการกินครั้งแรกเฮ้ยไม่ใช่กินครั้งแรกดิถ้าแบบนี้ครั้งแรกแล้วก็เป็นการทำอะไรแบบนี้นะครับครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันครับผมทุกคนไปงั้นเดี๋ยวเราไปทำการตัดไม้เพื่อทำที่หันครับไป
พี่เสือทุบแรงพี่เสือต้องทุบอันนี้
ชิบหายมีลวดมีลวด
ระวังนะ ทุกคน
เอ้ยเตากูหัก เออเรามีลวดซ่อมนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเราจะมาทำน้ำหมักจระเข้หันกันครับผมผมก็ทำครั้งแรกในชีวิตนะครับนี่คือสูตรเฉพาะของผมเลยนะครับเอาง่ายๆเลย
มั่วซั่ว
เออ เฮ้ยเดี๋ยวรอดูรสชาติกันเออคือมันอาจจะมั่วในสูตรของจระเข้หันทั่วไป
เอ้ยแต่แต่อร่อยทุกอย่างนะพี่เสือ
ใช่ทำมาผมอร่อยทุกอย่างเลยนะคือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองทำดูในตามความรู้สึกของเชฟมาจากเยอรมัน
Yeah, boy.
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยดีกว่านะครับว่าจะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปทำน้ำหมักจระเข้กันเลยครับผมไป ซีอิ๊วขาว เทเลย <laughs> ซอสหอยนางรมเทเลย ซอสฝาเขียว น้ำปลา รากผักชี กระเทียมตำเลย ผงนัวผงนัว รสดีครับรสดี น้ำตาลปี๊บ กระเทียมรากผักชี ดื้อ แน่หันมานี่สิ อ่ะ มึน มึนจริงวิอย่าขบเรานะ โอ้ยยาวมากทุกคนโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเอาจระเข้นะครับใส่ไม้หันนะครับทุกคนไปตอนนี้ผมต้อง อะไรมาเนี่ย
เอาลวดไปมัด
อ๋อ โอเคทุกคนเราจะมาทำการนะครับผมนำน้ำหมักเนี่ยใส่ที่ตัวจระเข้นะครับผมโดยที่เราเนี่ยจะฉีดเข้าไปในเลือดมันเลยนะครับผมนี่ก็คือสลิงนะครับผมก็คือเข็มนะครับโอเคเราจะดูดกันเลยมา มาแล้วครับทุกคนตอนนี้นะครับจระเข้หันสุกแล้วครับผมเราใช้เวลาย่างประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับ <laughs> หยอกโอเคผมจะยกให้ดูเลยนะครับมันอาจจะเกรียมๆหน่อยนะครับเพื่อความสุกนะครับผมเออ ไอ โอ้โอ้โหเสร็จแล้วฮะบอกเลยจระเข้หันเดี๋ยวเราจะไปจัดการนะครับนั่งกินอย่างนี้เลยผมจะนั่งกินอย่างนี้เลยนะครับด้วยน้ำจิ้มทั้งหมดห้าอย่างครับทุกคนไปเดี๋ยวเราไปดูครับว่าจระเข้หันจะสู้หมูหันได้หรือเปล่าอืมสุดยอดจริงๆไปไปกันเลยเราจะไปนั่งกินในป่า โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพี่เสือเนี่ยมีน้ำจิ้มทั้งหมดสามอย่างครับตอนนี้ที่หามาได้นะครับอีกสองอย่างทำไม่ทันแล้วนะครับโอเคเรามีนะครับผมน้ำจิ้มไก่นะครับ แม่ อุ้ย น้ำจิ้มไก่ไปแล้วฮะ อะไรมีเติมมีเติมน้ำจิ้มซีฟู้ดครับผมแบบซื้อเอานะไม่ทำเองถ้าทำเองบอกเลยแซ่บอีหลีเด้อนะครับผมแล้วก็มีน้ำจิ้มบาร์บีคิวนะครับผมเราจะมาลองนะครับจระเข้หันเนี่ยเราจะกินกับน้ำจิ้มอะไรอร่อยนะครับผมโอเค วางดีๆนะครับก่อนที่จะไม่ได้กินแม่ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะครับผมอันนี้ก็คือจะมีไหม้เกรียมๆหน่อยนะครับด้านบนนี้เนาะเนื้อค่อนข้างตอนนี้คือเนื้อรู้สึกว่าเราย่างนานมากนะครับ เราหันหน้ามันก็จะเหนียวหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะลอง ฉีกให้ดูครับ ทุกคน นี่ครับผมก็เนื้อก็นี่ครับ นี่ทุกคน เนื้อนี่ครับมา ชิมดู อันดับแรกครับผมจะกินกับซอสซีฟู้ด อืมอร่อยเฉยยังแค่ เฮ้ยไม่คาวโอเคครับเนี่ยทุกคน ผมบีออกมาแล้วเดี๋ยวผมลองกินเฉยๆก่อนนะ อืม รสชาติเหมือนไก่ย่างจริงๆเหมือนไก่ย่างมากเลยอะแต่เนื้อจะเหนียวกว่าแต่ไม่ใช่เหนียวเคี้ยวไม่ได้นะโอเคต่อไปนะครับผมเป็นน้ำจิ้มไก่ครับผมนี่พี่น้องเบิ้งอุ้ย อืม อือหือไม่คิดว่ากินจระเข้ต่างจากเนื้อหมูคือเนื้อหมูจะนุ่มกว่า นะจระเข้เหนียวกว่าจริงๆมันจะไม่เหนียวขนาดนี้หรอกแต่ว่าเราอ่ะกลัวมันคาวนะครับเพราะว่าจระเข้อ่ะเป็นสัตว์กินนมเอ้ย
กินเนื้อ
เออสัตว์กินเนื้ออันนี้เป็นซอสบาร์บีคิวครับ อืม ยี่สิบโลผมมากินหมดไหมเนี่ย อืม นี่ครับผมกินส่วนตัวไปแล้วส่วนขาจะเหมือนกันไหมอืมโอ้โหดูดิอืม งม นี่ครับส่วนขามันเหมือนเนื้อเด็ดเดียว สุกไหมเนี่ย สุก น้ำจิ้มไก่ดู อืม อือหือ อืมอร่อยอร่อย เรามาทำกลางทงกลางทุ่งเนาะ เขาบอกหมูแพงผมขอคนหนึ่งไลค์ครับคนแล้วคนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับว่าจะให้ผมเอาเนื้อจระเข้ที่เหลือเนี่ยไปทำเมนูอะไรครับเพราะว่าวันนี้ผมกินได้หมดแน่นอนตัวใหญ่มากเหมือนผมมากินไดโนเสาร์อะถ้าผมเห็นสภาพหน้ามันอะเนาะ อุ้ยเนื้อเยอะมากนะเนี่ย อืมตากล้องบอกน้ำลายไหลแล้ว อืมอยากได้ข้าวเหนียวนะปั้นปั้นไม่ต้องกินแล้วเนี่ย ลองหากันบ้างไหม อืมนี่อู้ยทุกคน ขอน้ำจิ้มไก่ดีกว่าผมชอบน้ำจิ้มไก่อะ นี่ครับอืม อืมกรอบกรุบกรุบอืมมะเร็งจ๋าเฮ้ยหางอร่อยเพราะว่าเอ้ยมันจะเป็นเนื้อผสมมันรสชาติละมุนเนี่ยเออผมว่าอร่อยกว่าตรงตัวมันตรงหลังมันเนี่ยนะเนี่ยทุกคนหางมันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนมันอ่ะมันเหมือนหมูสามชั้นนะเข้าใจปะ เนี่ยโอ้โหมันเป็นเนื้อมันแบบเป็น เป็นเป็นแบบเป็นชั้นๆอ่ะนะอือหือ อืม อุ้ยอร่อยเฉยจระเข้ เนี่ยทุกคนอือนี่เนื้อเนื้อไอ้นี่มันนะครับเนื้อสันหลังมัน อืม อืม จริงๆผมอยากกินท้องมันมากทุกคนอุ้ยท้องมันท้องมัน เฮ้ย แม่โทรมา ฮัลโหลครับแม่ครับครับครับเดี๋ยวไปดูให้ไปดูให้มันเดี๋ยวไปเดียว เดี๋ยวดูให้ไปดูให้ครับครับ เดี๋ยวครับแป๊บเดียวครับ เฮ้ยใครวะแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวหมาขโมยของเฮ้ยเฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห